ไม่มีนักมวยไทยคนไหนโค่นลูกศิษย์ของ ChingizAllazov ได้ อาคีฟโค่นสมิงดำ
ต้องแค่เบียร์กลองเด็ดเป็นตัวเทไป นักสู้อีกมากมายเต็มที่ทั้งใจ คอยพบใจสู้ไม่มีวันลืมสู้ๆในเมืองนี้ ทุกคนสู้ด้วยใจจริง เดินไปข้างหน้าไม่หวั่นไป นคร street fight สู้ทั้งคืนทั้งวัน สู้ๆในเมืองนี้
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok ถ้าวันหนึ่ง ChingizAllazov ไปอยู่ในรายการอื่น ผมคิดว่าตัวแทนของเขาเนี่ยคงจะเป็นเจ้าคนนี้คืออาคีฟ สไตล์การต่อสู้เหมือนชิงกิสเปียบออกหมัดเป็นชุดๆ ลูกเตะวิธีเตะเหมือนชิงกิสเลย ดูจากท่าเตะ ดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเขาสามารถกางขาได้กว้าง เพราะฉะนั้นลูกเตะสูงๆ การเตะพ้นหัวเขาสามารถทำได้แน่นอน ซึ่งทักษะเหล่านี้ ChingizAllazov นั้นทำได้ เช่นเดียวกันลูกศิษย์ของเขาก็ทำได้ ย้ำอีกทีก่อนหน้านี้เคยพูดเอาไว้ว่า สุดท้ายแล้วเข็มขัดจะตกเป็นของ ChingizAllazov เคียมรัน อาซาฮีอันนี้ไม่นับแล้วเพราะว่าเขากลับไปอยู่ในรายการอื่นแล้ว เพิ่มเข้าไปอีกคนนั่นก็คืออาคีฟคนนี้แหละ คนคนนี้จะเป็นเจ้าของเข็มขัด ไม่รู้จะใช้เวลานานแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นเจ้าของเข็มขัดแน่นอน สถิติของเขาในวันข้างหน้าคือไร้พ่าย หรือถ้ามีฟลุกแพ้บ้างเนี่ย สุดท้ายเขาจะสามารถเอาชนะคืนได้ ถ้ามองกันที่ทักษะ ถ้ามองกันที่ความสามารถ คือบางคนถ้าเกิดว่ามีของติดตัวอยู่น้อยเนี่ย สามารถทำนายได้เลยอีกไม่นานเดี๋ยวก็เสียแชมป์ หรือชนะแบบฟลุกๆมาเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวก็แพ้ แต่คนที่มันมีของติดตัวมาเนี่ย ต่อให้เขาเสียแชมป์ ต่อให้เขาพลาดไปโดนอาวุธแค่เปรี้ยงหนึ่งแล้วเกิดร่วงขึ้นมา แต่เดี๋ยวเขาจะเอาคืนได้ และอาคีฟคือซูเปอร์สตาร์คนต่อไป สมิงดำกางเกงสีดำ อาคีฟเข้าโอ้โหปล่อยทีละหลายหมัดแจ๊บแล้วก็ออกทันที โอ้โห โอ้โหหวดตามสไตล์มวยไทยครับ แต่อาคีฟไม่ได้ออกแบบมวยไทยนะครับ ออกลูกเตะปั๊บอุ้ยนี่ครับผสมผสานมวยไทย แต่วิธีออกเนี่ยวิธีเข้าเนี่ย โดนนับไปเลย speed ของการออกเนี่ยออกเป็นชุด ดูนะ จับปุ๊บอุ้ยหวดขึ้นบนทันที โอ้ยมาที่รู้ดิ กี่หมัดดูดิ boxing ขั้นสูงจริงๆ แล้วอู้ back kick ผสมผสานกับ boxing อ่ะ โอ้โหแล้วอัดลำตัวตามที่เข่า รอดยังไงเออโอ้ยสับศอกไม่หยุดเลย แล้วอัปเปอร์คัต ร่วงลงไป แล้ว โดนนับยังขึ้นมาต่อ ทางจะพ้นยกหนึ่งได้ยังไงสุดท้ายจบครับ เรียบร้อย โอ้โหดูฟันดิ ความเร็ว speed วิธีการออก boxing ผสม back kick ทุกอย่างปล่อยเป็นชุด สไตล์นี้ โอ้ย ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok ถ้า ONE ลุมพินีหรือ ONE Championship สามารถรั้ง ChingizAllazov เอาไว้ได้ แล้วสามารถทำให้อาคีฟเนี่ยอยู่ที่นั่นยาวๆ ผมว่ารายการจะน่าสนใจขึ้นเยอะเลย แต่อันนี้ก็คาดเดาไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าอาลาซอฟเนี่ยจะอยู่ใน ONE ต่อไปหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นไปตามที่มีกระแสข่าวที่หลุดออกมานะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนที่เข้ามาใน ONE ลุมพินีแล้วก็จากไปอย่างยูทาโร่อาซาฮีอย่างเงี้ยคือ ซึ่งเราไม่รู้รายละเอียดนะครับ แต่ว่าคาดเดาว่าน่าจะรั้งตัวเอาไว้ไม่ได้ เขาก็ไปอยู่ในรายการอื่นละ แล้วก็มิเกลอีกคนหนึ่งผมเห็นเขาไปต่อยอยู่ที่กลอรี่อ่ะ ซึ่งน่าจะรั้งตัวเอาไว้ไม่ได้ คือเหล่านี้โคตรเก่งทั้งนั้นเลย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไปอยู่รายการอื่นอะตอนนี้มีเข้ามาอีกคนหนึ่งก็คืออาคีฟนี่แหละ ก็หวังว่าเขาจะอยู่ในรายการนี้นานๆนะครับ ลูกศิษย์ของ ChingizAllazov ต่อยเหมือนกันเปี๊ยบวิธีออกหมัดเหมือนกันเปี๊ยบวิธีเข้าสเต็ปเท้าตอนออก เหมือนกันเปี๊ยบถอดแบบกันมาเลย คือหลายคนเนี่ยมันคล้าย เคียมรันมีความคล้ายกับอาลาซอฟแค่บางส่วน แต่เจ้าอาคีฟเนี่ยอันนี้อาลาซอฟเขาสอนให้ด้วยไง เหมือนถอดแบบเหมือนพิมพ์นิยมกันเลย ซึ่งในรุ่นนี้ไม่รู้เลยว่าใครจะสามารถล้มอาคีฟได้ แต่บอกตรงนี้เลยนะ ความคิดส่วนตัว จะไม่มีใครล้มเขาได้ จะไม่มีใครสู้เขาได้ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มสนคร street fight หนึ่งนาที ไม่รู้จะบรรยายยังไง แต่ว่าก็ดูเพลินดี ฟิลชะอวดนวมสีขาว คนใส่ head guard คือต้นน้ำภูเก็ต ยับ โอ้ยฟิลเหมือนรู้ว่าต้นน้ำเนี่ยต้องมาถอยแน่ คือทำแล้วถอยทำแล้ว step ออก แต่ว่าฟิลก็เลยไล่บี้เลย เริ่มต้นคือไม่เว้นระยะห่าง ไล่ตามไป โอ้โหต้นน้ำจะสวนครับ มาเหวี่ยงไหมเหวี่ยงสักหมัดไหมโอ้ยเกือบโดน โอ้ยนี่ก็ไม่โดนเหมือนกัน เอ้าโดนละ มาแล้ว โอ้ยดูเหวี่ยงดิ นี่ นี่ นี่โอ้ยยังไม่ได้อีก เหมือนจะเข้าเนี่ยไอ้เจ้าต้นน้ำมันก็แพรวๆยังไง สวนกันตรงนี้เลย ไม่ถอยแล้วเหรอ อัดกันแล้ว รอบที่แล้วโดนคอมเมนต์หาว่าถอยเยอะ รอบนี้ต้นน้ำก็เลย นี่ไง เอานะรอบนี้ โอ้ฟิวก็โดนเหมือนกัน ฟิวชะอวดค้ำไว้ค้ำไว้ นี่โรหลบ แล้วก็ นี่โอ้โหหมัดขวาทำงานอยู่ ยับ ยับ ยังไง ทุบคืน นี่อ่ะฮุกฮุก ครอสไป อีโอ้ยสวนเลยเหรอนี่โอ้ มันจริงๆ
โอ้ย
ใครโดนงอนเอาเอาดิต่างคนก็ เอาก็เอาวะแลกกันแลก ไม่ถอยแล้วโอ้ย
อย่าต่อยให้หน่อยเฮ้ย
มันสมน้ำสมเนื้อนะ แยบไป
หนึ่งหมดเวลา